สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอจุนเนาะครับเนาะเนี่ยครับก็จะพาทุกคนนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บติดปากนะครับเนาะอยู่ข้างถนนเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกับโลตัสเนี่ยนะอ่าพอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะปาพอหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเนาะนี่พอแล้วครับอืมอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับเนาะอ่าพอแล้วครับทุกคนน่ากินก็ครับ เนี่ยครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาพอนะครับเนาะมาพอว่าเออหน้าตาน่ารับประทานก็ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาจิ้มรสกันก่อนครับ รสชาติจะเป็นจะได้พ่อง คนอู้บ่จางเนาะครับเนาะ <laughs> อ่ะพอแล้วครับ หัวระพากับมีนะครับเนาะถั่วงอกก็มีนะครับให้ไปหยิบบริการเองนะครับเนาะนี่นะอ่ะพอละชิมน้ำก่อน อือหือโอเคครับรสเด็ดรสชาติโอเคใจได้ครับทุกคน ที่หน้าตาเป็นเจ้อี้นี่ก็คือว่าแห้งเหล้านะครับเนาะ <laughs> แห้งเหล้านะครับทุกคนแต่แต่ว่าล่ำไปหน้อยหนึงนะครับเนาะก็เลยแบบบ่ใครอยากกินข้าวนะครับ ก็เลยต้องกินหากินที่มันเป็นแบบน้ำน้ำร้อนๆนะครับเนาะสดน้ำมันจะได้หายซาง